สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นครับ การพัฒนาชุมชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ถือเป็นอีกภารกิจหนึ่งของหน่วยพัฒนาสันติที่เต็มใจทำเพื่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ดังนั้นเราจึงเห็นเจ้าหน้าที่ทหารถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับอาชีพใหม่ๆให้กับชาวบ้าน เพื่อสร้างงานสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นในพื้นที่ครับ นอกจากการตรวจตราดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของชาวบ้านแล้วนะครับ หน่วยพัฒนาสันติที่ 44-21 ของหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี 26 บ้านดอนทราย ตำบลดอนทราย อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี ยังมีภารกิจหลักในการส่งเสริมการพัฒนาชุมชนให้กับหมู่บ้านในความดูแล โดยหนึ่งในกิจกรรมที่ได้รับเสียงตอบรับจากชาวบ้านเป็นอย่างดีก็คือ การอบรมให้ความรู้ด้านการประกอบอาชีพ เช่นการทำเต้าหู้นมสดและข้าวเกรียบปากหม้อ ซึ่งเจ้าหน้าที่ทหารตั้งใจจัดขึ้นเพื่อช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับพี่น้องในพื้นที่นั่นเองครับ
ยางภูเขาท้องทะเล มีชาวเล ชาวประมง มีนกน้อยบินลาดง มีคนจน มีคน
ครับผมก็จ่าสิบเอกสมชัยศรีพรหมครับตำแหน่งก็ผู้บังคับหน่วยพัฒนาสันติ 44-21 ก็จัดกำลังพลจากร้อยฐานพราน 4411 ครับ ก็จากการที่อบรมอาชีพให้กับชาวบ้านนี่ก็ คือนึกคิดออกมาว่าเราทำเป็น กำลังพลเรามีความรู้เรื่องการทำขนม ก็ได้ดึงส่วนตรงนี้มาเป็นการ พบปะหรือเป็นการ รู้จักสนิทสนมกับชาวบ้านได้มากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากการที่เรา ใช้การ งานการดูแลความสบ ในหมู่บ้าน ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของชาวบ้านนะครับเราก็ใช้โดยการสร้างอาชีพ หน่วยก็ได้ สร้างอาชีพและก็การลดรายจ่ายของชาวบ้านด้วยการทำ น้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้านะครับให้ชาวบ้านได้มี ใช้เองโดยไม่ต้องไปซื้อ แล้วก็อาชีพเสริมก็เหมือนเต้าหู้นมสดตัวนี้แล้วก็ขนมปักหม้อนี้ เมื่อมีงานเทศกาล อะไรก็จะได้ออกจำหน่ายได้
ก็ พอหน่วยพัฒนาสันติมาอยู่ที่นี่ สำหรับประชาชนในพื้นที่ก็มีงานเพิ่มขึ้นค่ะก็มีรายได้เพิ่มขึ้นมีการประกอบอาชีพ ก็มียังไงอะ มีปลูกผักสอนปลูกผักเลี้ยงปลาอะไรแบบนี้ค่ะเป็นอาชีพง่ายๆที่แบบที่ไม่ต้องหาอะไร ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์อะไรมาเยอะ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่มีอยู่แล้วในหมู่บ้านเอามาทำได้ค่ะ อย่างเช่นมะละกออะไรอย่างนี้ อย่างข้าวเกรียบปากหม้อก็มะพร้าวอะไรอย่างนี้ไม่ต้องซื้อค่ะ เพราะว่าเรามีอยู่แล้ว ความเป็นอยู่ตอนนี้ก็ดีขึ้นกว่าเดิม ก็ขอขอบคุณภาครัฐ ก็หน่วยพัฒนาสันติ 44-21 ค่ะที่มาช่วยอบรมสอนพวกชาวบ้านให้มีอาชีพทำในหมู่บ้าน แล้วก็พัฒนาความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นค่ะ
เสียงตอบรับในแง่บวกจากชาวบ้านบ้านดอนทรายก็คงจะแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าณปัจจุบันนี้ประชาชนและเจ้าหน้าที่ทหารมีความสมัครสมานสามัคคีกันอยู่ร่วมกันฉันพี่น้องร่วมชาติอย่างสงบสุขครับพบกับร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ทุกคนเป็นสุขใจ
สลายคราบหนัก ด้วย Breeze Excel Oxy Extra ใหม่ รวมพลังขจัดคราบอย่างน้ำยาฟอกผ้าขาว แรงน้ำยาป้ายคราบในหนึ่งเดียว คราบแห้งกรานแค่ไหนก็แจ๋ว ฮีโร่ตัวจริง ใหม่ Breeze Excel Oxy Extra กล้าเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์
อยากรู้เคล็ดลับน้ำซุปอร่อยตามผมมาที่ครัวคนอสิครับ เชิญครับ ด้วยคนอซุปไก่ก้อน ให้น้ำซุปสีเหลืองทอง อร่อยถึงน้ำถึงเนื้อ
อืม อร่อยอร่อย
พิสูจน์กับผมสิครับ
วัสลีน Men Face ครับ 97%ของผู้ใช้แนะนำให้เพื่อนทดลองใช้ ทันทีที่ใช้รู้สึกได้ว่าผิวหน้าดูสะอาดสดใส และใน 2 สัปดาห์เห็นได้ว่ารอยคล้ำจากสิวดูจางลง รับคำท้าของวัสลีนเมนวันนี้